เล่าไปเรื่อย หลอนหลอน บ้านไม้สองชั้นในย่านชานเมืองสงบเงียบ มีสวนหน้าบ้านที่แม่ปลูกดอกมะลิไว้ ตั้งแต่ทั้งสองพี่น้องยังเด็ก เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียดสีให้เกิดเสียงกรอบแกรบเบาๆ ยามเย็นคล้อย วันที่อากาศเหมือนจะอึมครึมกว่าปกติ มิ้นและไมายเป็นฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกัน จนบางครั้งพ่อกับแม่ยังแยกไม่ออก เด็กหญิงทั้งสองผูกพันกันแน่นแฟ้นมาตั้งแต่เล็ก เล่นด้วยกัน นอนด้วยกัน เรียนด้วยกัน ทุกอย่างเหมือนร่างกายเดียว แต่มีสองจิตวิญญาณ แต่เมื่ออายุย่างเข้า สิบห้า ปี ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ไมายเริ่มเปลี่ยนเป็นคนละคน จากเด็กหญิงขี้อาย เรียบร้อย พูดน้อย กลายเป็นคนโมโหร้าย ใจร้อน พูดจาห้วนๆ และเริ่มคบเพื่อนที่พามาทางไม่ดี มิ้นเห็นอย่างนั้นก็เป็นห่วง ทั้งตักเตือนทั้งขอร้อง แต่ไมายกลับโต้เถียงและผลักไสมิ้นอย่างไม่ไว้หน้า หยุดสั่งฉันได้แล้วมิ้น แกไม่ใช่แม่ฉัน ไมายตะโกนเสียงดังในเย็นวันหนึ่ง ทำเอาทั้งบ้านตกอยู่ในความเงียบอึมครึม นั่นคือวันสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้พูดจากัน รุ่งเช้า มิ้นตื่นมาพบเตียงของไมายว่างเปล่า มีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนไว้ว่า อย่าตามหาฉัน พร้อมตัวอักษรที่เขียนลวกๆ เหมือนไม่ใช่ลายมือของไมายที่เธอรู้จัก พ่อแม่ออกตามหาทั้งวัน แต่ไม่พบแม้เงาของลูกสาวคนเล็ก กระทั่งเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตอนตีสี่ สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลศูนย์นครหลวงนะคะ คุณคือญาติของนางสาวไมายใช่ไหมคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ผู้ป่วยได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อคืนที่ผ่านมา มิ้นยืนนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาใส่ เธอไม่รับรู้สิ่งใด นอกจากเสียงร้องของตัวเองที่ดังก้องในหัว ไม่จริง ไมายจะตายไปไม่ได้ แต่ความจริงก็คือความจริง ไมายถูกส่งไปชันสูตรและจัดการศพในเช้าวันนั้น โดยไม่มีใครทันได้ล่ำลา มิ้นไม่ได้แม้แต่เห็นใบหน้าของน้องเป็นครั้งสุดท้าย ผ่านไปสองสัปดาห์หลังงานศพ มิ้นอยู่บ้านเงียบๆคนเดียว เธอไม่ได้ออกไปไหน ไม่พูดไม่จา ใครถามอะไรก็ได้แค่คำตอบสั้นๆ และเธอก็เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง คืนแรก เธอได้กลิ่นข้าวต้มลอยมาในบ้าน ทั้งที่ในครัวไม่มีใครอยู่ คืนต่อมา เธอเดินลงมาหาน้ำดื่มตอนตีสาม และเห็นแก้วน้ำที่รินเสร็จวางไว้บนโต๊ะ ทั้งที่เธอยังไม่ได้สัมผัสมันเลย บางคืน ทีวีก็เปิดเอง ทั้งที่รีโมทวางอยู่บนโต๊ะห่างจากตัวเธอหลายเมตร เสียงหัวเราะเบาๆที่คล้ายไมค์หรือไม่ก็เสียงกระซิบแผ่วที่ปลายหูทำเอามิ้นขนลุกซู่ในยามค่ำคืน วันหนึ่งเธอกลับมาบ้านหลังเลิกเรียน เหนื่อยล้า นั่งลงบนโซฟา กำลังจะปิดตา หลับตาลงพัก แต่ได้กลิ่นหอมของขนมโปรด ขนมเปี๊ยะเผือกที่มายชอบซื้อให้ วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมคำว่า กินให้อร่อยนะ เขียนด้วยลายมือของมาย มิ้นร้องไห้อีกครั้ง กอดหมอนแน่น พึมพำเบาๆว่า มาย อยู่นี่ใช่ไหม หลายปีผ่านไป เหตุการณ์เหล่านั้นยังเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว จนกระทั่งเข้าปีที่ แปด ความเงียบเข้าครอบงำบ้านหลังนี้อีกครั้ง ไม่มีเสียงประหลาด ไม่มีกลิ่น ไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีของขยับผิดที่ แต่ความทรงจำยังชัดเจน มิ้นโตขึ้น กลายเป็นสาวอายุ ยี่สิบสาม เธอเลือกเรียนจิตวิทยา เธอบอกว่าเพราะอยากเข้าใจจิตใจมนุษย์ และสิ่งที่อธิบายไม่ได้ให้มากขึ้น ทุกเช้าที่เธอออกจากบ้าน เธอยังพูดคำเดิมกับอากาศเบื้องหน้า ไมายวันนี้พี่ไปเรียนนะ ดูแลบ้านด้วย และทุกค่ำเมื่อกลับมา เธอยังเห็นแจกันดอกไม้เล็กๆ วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมกลิ่นหอมของขนมเปี๊ยะอ่อนๆที่คุ้นเคย คืนหนึ่งขณะที่มิ้นกำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง พฤติกรรมมนุษย์กับประสบการณ์เหนือธรรมชาติ อยู่ในห้องนั่งเล่น เสียงเคาะประตูห้องเบาๆก็ดังขึ้นหนึ่งครั้ง สองครั้ง เธอหยุดพิมพ์ หันไปมอง เห็นบานประตูไม้ไหวเบาๆ ทั้งที่หน้าต่างปิดแน่น ลมไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ ไม้ เธอเรียกชื่อน้องสาวเบาๆเหมือนเคย ไม่มีเสียงตอบรับ แต่กลิ่นหอมอ่อนๆของสบู่เด็กที่ไมค์เคยใช้ลอยมาแทน มิ้นหายใจลึก หลับตาแล้วพูดออกมาเสียงแผ่ว ถ้าไมค์ยังอยู่จริงๆ พี่อยากให้ไมค์หลุดพ้นนะ ไม่ต้องห่วงพี่แล้ว พี่อยู่ได้ เงียบ เงียบเหมือนบ้านทั้งหลังหยุดหายใจ แล้วไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่งก่อนกลับมาสว่างปกติ คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบแปดปีที่มิ้นหลับได้สนิทโดยไม่ฝันถึงน้องสาวเลย เวลาผ่านไปจนมิ้นเรียนจบ เธอได้ทำงานในแผนกให้คำปรึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่ง งานของเธอคือช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาทางจิตใจ และบางครั้งก็ได้พบเด็กที่สัมผัสได้เหมือนเธอในอดีต เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ เข้าฟ่าง เป็นเด็กเงียบขรึมไม่สุงสิงกับใคร มักวาดรูปผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่เสมอ มิ้นลองถามว่า คนในรูปคือใครหรอ เขาฟางเงือบหน้าขึ้น ยิ้มบางบาง พี่คนหนึ่งค่ะ เขาไม่พูดอะไร แต่ชอบนั่งอยู่บนหลังคาโรงเรียน หลังจากวันนั้น เข้าฟ่างไม่เคยวาดรูปนั้นอีก และเล่าให้มิ้นฟังว่า พี่คนนั้นบอกว่าจะไม่อยู่แล้ว เขาอยากไปที่อื่น มิ้นใจหายวาบเลย เธอมั่นใจว่าวิญญาณที่ยังวนเวียนของไมค์คงไม่ใช่แค่ในบ้าน แต่ยังผูกพันกับเธอและบางคนที่มีสายใยบางอย่างเชื่อมถึงกัน คืนวันหนึ่งในปีที่เก้าหลังจากการตายของไมค์มิ้นกลับบ้านดึก ฝนตกหนัก เธอเปียกชอก และรีบถอดรองเท้าวิ่งเข้าบ้าน ก่อนจะชะงักที่หน้าประตูห้องนั่งเล่น มีกล่องไม้เล็กๆ วางอยู่บนโต๊ะ ที่ไม่เคยมีใครในบ้านแตะต้องมันตั้งแต่ไมค์จากไป กล่องใบนั้นเคยเป็นกล่องเก็บความลับของฝาแฝด ในนั้นมีจดหมายที่ทั้งคู่เคยเขียนถึงกัน รูปถ่ายของทั้งสองในชุดนักเรียน และสร้อยเส้นหนึ่ง สร้อยลูกแบดสีแดงที่มิ้นเคยทำให้ไมค์แต่มันควรถูกเก็บอยู่ใต้เตียง เธอมั่นใจ มือเธอสั่นเมื่อหยิบกล่องขึ้นมา ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง พี่มิ้น ขอบคุณที่ไม่เคยลืมไมค์เลย น้ำตาเธอไหลพราก ทันที ไม่รู้ว่ามันคือความจริงหรือภาพฝัน เธอไม่อยากวิเคราะห์ ไม่อยากหาคำตอบ แต่ในวันต่อมา เธอตัดสินใจบริจาครูปถ่ายของไมค์เสื้อผ้าเก่าๆ และสิ่งของในห้องของน้องสาวให้กับเด็กๆ ในมูลนิธิที่ขาดแคลน เธอบอกกับน้องสาวในใจว่า ต่อไปนี้ไปในที่ที่ดีกว่านะน้องรัก หลายปีผ่านไป มิ้นกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เป็นนักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญเรื่องปมผูกพันกับวิญญาณ มีผู้คนมากมายเดินเข้ามาหาเธอเพื่อปรึกษาเรื่องคนที่ยังไม่ไปไหว และเธอมักจะพูดกับพวกเขาด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเสมอว่า ไม่มีใครจากไปจริงๆหรอกค่ะ หากหัวใจคุณยังจำเขาได้ คืนวันหนึ่ง ขณะเธอยืนรดน้ำดอกไม้หน้าบ้าน ลมเย็นโชยผ่านใบหน้า เธอเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แล้วรู้สึกเหมือนเสียงของใครบางคน กระซิบเบาๆข้างหู มิ้น ไมค์ไปแล้วนะ ขอบคุณที่รักไมค์เสมอ มิ้นหลับตา น้ำตาซึม รอยยิ้มอ่อนโยนผุดขึ้นที่ริมฝีปาก ดูแลตัวเองนะไมค์ ไว้พบกันใหม่ <laughs>